ก็มี inbox เข้ามานะครับจากเพื่อนๆบอกว่าให้สอนทำปลอก ใส่มีดกรีดยางหน่อยนะครับเนี่ย เนี่ยก็ทำไม่ยากนะครับเดี๋ยวเนี่ยผมจะบอกละเอียดเลยนะครับเนี่ยก็ต้องวัดขนาดก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็ตัดด้วยหินเจียนะครับเนี่ย เนี่ยหลังจากนั้นก็ไม่ยากนะครับเราแค่เอามาลนไฟนะครับนี่ใช้เครื่องเป่าลมร้อนก็ได้นะครับนี่ลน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 ไปนะครับนี่ เนี่ยแล้วก็เนี่ยพอมันอ่อนตัวแล้วก็ใช้เนี่ยหินทับก็ได้นะครับให้มันแบนนะครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็ลนลนลนไฟอีกทีนะครับนี่หลังจากนี้พอเราลนไฟให้มันอ่อนแล้วก็พับเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยพับได้ขนาดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยนี่มันใช้การได้แล้วนะครับแต่ว่าต้องแต่งต้องทำหน่อยนะครับมันใช้เวลานะครับมันต้องแต่งต้องทำนะครับนี่ให้มันลงกับร่องของมีดกรีดยางนะครับนี่มันต้องใช้เวลานะครับในการแต่งนะครับนี่ เนี่ยถ้ายาวเกินก็ตัดออกนะครับเนี่ย เราตัดเผื่อไว้นะครับเนี่ย ตัดเผื่อไว้นะครับเนี่ยอย่าให้มันสั้นนะครับให้มันยาวนะครับเนี่ยแล้วก็ต้องใช้เครื่องเป่าลมร้อนตัวนี้นะครับเนี่ยเป่าเป่าไปนะครับก็ก็คือง่ายๆนะครับทำไม่ยากมันต้องใช้เวลามันต้องแต่งนะครับเนี่ย นี่ต้องแต่งให้มันลงกับร่องของมันนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ผมก็แต่งอยู่ใช้เวลานะครับเนี่ยก็ก็ใช้เวลาอยู่สักพักเลยนะครับเนี่ยต้องแต่งไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยจนกว่ามันจะลงล็อกลงกับร่องของมีดกรีดยางครับนี่เราใช้ตัวช่วยนะครับนี่ใช้ครีมใช้อะไรทับก็ได้นะครับนี่เราลนไฟเสร็จแล้วก็ใช้ครีมทับหรือว่าใช้อะไรก็ได้นะครับทับที่มันหนักๆนะครับแล้วก็ราดน้ำนะครับให้มันเย็นตัวนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยก็เกือบจะได้แล้วนะครับเนี่ย เนี่ยก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยต้องใช้เวลานะครับเนี่ยถ้าจะให้มันสวยนะครับเนี่ยต้องใช้เวลานะครับเนี่ยเนี่ยถ้าได้ขนาดได้ล็อกมันลงล็อกแล้วเนี่ยครับเนี่ยเราก็แต่งหน่อยนะครับเนี่ยแต่งพวกขอบมันนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยก็ต้องแต่งนะครับเนี่ยถ้ามันยาวเกินนะครับเนี่ยมันกว้างเกินก็ต้องแต่งออกสักหน่อยนะครับนี่มันมันใช้เวลานะครับที่จริงมันทำไม่ยากนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับต้องแต่งไปเรื่อยๆนะครับนี่ผมใช้เครื่องเป่าลมร้อนตัวนี้มันจะง่ายหน่อยนะครับนี่ถ้าเราลนไฟนี่มันจะยากนะครับ เครื่องเป่าลมร้อนตัวนี้มันจะง่ายหน่อยนะครับเราสามารถลนให้มันตรงกับที่ที่เราต้องการได้เลยนะครับตัวนี้นี่ถ้าเราลนไฟเนี่ยมันจะยากหน่อยนะครับนี่ใช้เครื่องเป่าลมร้อนตัวนี้มันจะง่ายจะสะดวกกว่านะครับเนี่ยครับเพื่อนๆนี่ เนี่ยลนๆไปแล้วก็เนี่ยใช้ครีมทับแล้วก็ใช้น้ำราดให้มันแข็งตัวนะครับนี่เนี่ยทำไปอย่างนี้นะครับให้มันดูสวยงามนะครับนี่ให้มันลงตรงกับล็อกของมันนะครับนี่แล้วจุ่มน้ำนะครับนี่เนี่ยก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็แต่งหน่อยนะครับเนี่ยแต่งให้มันดูสวยงามนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่ามันทำง่ายนะครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับเนี่ยผมแต่งด้วยใบกระดาษทรายซ้อนนะครับเนี่ยใช้เครื่องเจียสี่นิ้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยแต่งให้มันดูสวยงามหน่อยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยมันลงกับล็อกของมันแล้วนะครับลงกับร่องแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสวยงามนะครับทำไม่ยากนะครับนี่ พี วี ซี เก่าๆมันมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆเนี่ยเก็บไว้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ทำง่ายๆเลยนะครับก็ลองไปทำดูนะครับ